บ o ็อกสี่หุนนะคะแบบ1น่ก้อนนะใช้ได้ถึง350 50, <000. S 1> ครั้งนะในการถอดน็อต22 <20. S 1> มิล สวัสดีครับครับผมแฮมจากเพจพูม่าไทยแลนด์ครับป้าค่ะจากเพจพูม่าไทยอ่าสวัสดีครับพี่ป้าวันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับเป็นตัวท็อปอีกตัวหนึ่งของแบรนด์พูม่าเพราะว่าถูนะครับตัวนี้เป็นรุ่น pm 2 3 3 b l นะครับเป็นบล็อกกระแทกไร้สายนะครับไร้แป้งฐานนะฮะอ่าเป็นรุ่น4ีหุ่นนะครับโอเคแพ็คเกจนะครับรูปลักษณ์สวยงามนะครับกล่องเสริมเงินเอกลักษณ์เฉพาะของทางพูม่อยู่แล้วนะครับกล่องนะครับเป็นแบบ pmc pack pmc pack ก็คือสามารถเคลื่อนย้ายนะครับได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็ แข็งแรงกังหักด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูของในกล่องกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับพี่ปาอ,อ่าเรเปิดกล่องดูกันเลยครับในกล่องนะคะก็จะมีนี่เลยตัวเครื่องมืออ่ะแน่นอนบ็อกของเรานะครับพระเอกนะจ๊ะพร้อมกับแบตเตอรี่2 0บโวลต์นะคะหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนครับแล้วก็จะเป็นแบตเตอรี่ชาร์จเจอร์หนึ่งตัวโอเค ผู้มือนะคะผู้มือก็จะเป็น2ภาษาเลยมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยโอเคพร้อมกับใบรับประกันนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องมือนก่อนเลยโอเคลุยดูกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยนะคะจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีเงินครับเป็นสีเอกลักษณ์ของคูม่าอยู่แล้วพร้อมกับปั๊มนูนโลโก้สีขาวอย่างนี้นะคะครับส่วนตัวที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้เนี่ยอย่างสวิตช์แล้วก็ตัวปักสา,ายาแบตเตอรีตตร่ตรงเนี้ยจะออกแบบเป็นสีเหลือง ง่ายในการมองเห็นนะคะแล้วก็นี่ด้ามจับที่มียางแน่นอนครับสามารถทําให้จับกระชับมือไม่ลื่นเวลาใช้งานส่วนหัวนะคะจะเป็นสีดำด้านเลยเป็นอลูมิเนียมอัลลอยน้ำหนักเบาพ้นละทในความร้อนได้ดีแน่นอนครับผมตัวมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบัตเน็ตมอเตอร์อ่ ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับได้สูงสุดถึง3ระดับผมแรก<น>เป็น230ร้นิวเมตรระดับแรกสองค,ครับพอมาถึงระดับที่2ก็จะสูงสุด280ร้นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ระดับที่3สูงสุด330ร้นิวตันเมตรรอบกันทํางานนะคะจะอยู่ที่2,800ัรอบนะคะตัวบีตเ per ม i n u t นะคะจะอยู่ที่3,300ครั้งต่อนอาทีเลยซึ่งก็ถือว่าสูงมากแทรกเร็วมาก เร็วแรงรอบจัดมากเลยนะครับตัวนี้พี่ปาและแบตหนึ่งก้อนเนี่ยปกติมันใช้งานได้นานไหมฮะแบตหนึ่งก้อนนะคะขันและถอดสกูเนาะขนาด22่มิลเนี่ยได้350ครั้งส่วนต่อมานะคะที่บอกว่าเป็นดับเบิลโปรเทคชั่นโปรเทคชั่นดับเบิลโปรเทคชั่นตัวนี้เนี่ยมีทั้งตัวสินค้าและตัวแบตเตอรี่ครับคือตัวเครื่องและตัวแบตนะคะโดยจะทำงานเมื่อเครื่องเนี่ยทำงานที่มีโหลดจัดเกินไปเนี่ยมันจะตัดทันทีอารมณ์เหมือนแบบเซฟตี้เฟิร์สอะไรอย่างนี้ใช่โอ้ มันสามารถมีอายุการใช้งานได้ยาวนานาไม่ได้ทางานหนักเกินไปแล้วก็สําหรับตัวแบตเตอรี่นะคะตัวนี้ก็จะเป็นลิเธียมไอออนครับความจุ 4Ah นะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะยังมีปเทคชันตรงนี้มียางใช่ไหมปาเวลาสาหรับการกระแทกเวลาที่แบตตกอะไรอย่างเงี้ยก็มันจะอามันจะช่วยเซฟเบื้องต้นอ่วย้บกรวกกดขอฟังเสียงการใช้งานนิดนึงก็เป็นยังไงนะเดี๋ยวเรามาไล่ทีละระดับกันนะคะเริ่มที่แบบระดับหนึ่งก่อน นี่ระดับหนึ่งมันจะซอฟเพราะวมันมีแบบซอฟซัสด้วยนะอ่าต่อมาเป็นระดับสองนะะดูกันอ่ามันจะแรงขึ้นหน่อยแรงขึ้นหน่อยอ่าแล้วก็ระดับสามสูงสุดแรงเลยเลยอ่านี่เป็นข้อดีของเจ้าอ่าอิมแพคเวนต์ตัวนี้ที่เป็นบัตรเหล็กค่ะที่สำคัญไอ้บล็อกไร้สารตัวนี้พี่ปาเหมาะกับใครครับ บล็อกลายสายตัวนี้มันเหมาะกับงานอรโตมทีฟหรือพวกอมันชัดเจนงมันอยู่แล้วมันชัดเจนเลยเอทไว้ถอดล้อถอดอะไรเงี้ยคือความสะดวกคือมันแบบพกพาง่ายอะไปตรงไหนก็ได้จะไปซอกไหนก็สบายไม่ต้องลากสายมาให้แบบรังนะครับมันชัดเจองมันอยู่แล้วแหละใช่ค่ะอันนี้คือข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยโอเคทางนั้นผมก็ขอฝากนะครับบล็อกลายสาย4ีุ่นตัวนี้นะครับรุ่น pm 2 3 bl ไว้ด้วย แล้วก็จะมีลาเบลนะครับตรงนี้จะมีเลข serial number ตรงนี้นะครับสามารถเอาไปกรอกในแอปพลิเคชันทีมนะเพื่อรับประกัน1ปีนะครับแล้วในแอปพลิเคชันทีมเนี่ยยังมีกิจกรรมมากมายให้ลูกสนุกการเผื่อมีของเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคุณติดมือไปด้วย<ฆ>นะครับแล้วถ้ามีคำถามหรือสงสัยเน<ฮ>ี่ยก็ฝากคำถามเนี่ยไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือใคร<ฮ>อยากเห็นตัวจริงก็มาที่โชว์รูมทีรวัฒน์ที่รอจักนะครับจะมีอุปสินค้ากูมาภาภวทูมากมายให้ท่านแบบได้เห็นตัวจรงิงกันเลยนะครับแล้วถ้าใครอยากเห็นสินค้าเพิ่่่มมเเเเติเททางอออนนนนไลน์ีียกก็จจัพ To Thailand น,นะครับหรือทางเว็บไซต์ฟ u m a t h a i l a n d .com <c oughs> ก็ได้นะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ธีรวัตรนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวเจอกับพวกเราสองคนในคลิปต่อไปนะครับนี่ต้องคนลาไปก่อนนะครับ<อ>แฮมแล้วก็ปีปาลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ